เรื่องราวนะคะของทางยูกิเพ็ญผกานั่นเองนะคะ หรือว่ายูกิไหทองคำซึ่งตอนนี้นะคะก็ถือได้ว่ายูกิเนี่ยเธอก็มีผลงานนะคะที่ได้มีการอัปเดตเนี่ยออกมาอยู่เรื่อยๆ ส่วนใหญ่แล้วนะคะเราก็จะเห็นได้เลยนะคะว่ายูกิเนี่ยบางงานนะคะ เธอเนี่ยก็เรียกได้ว่าลุยเดี่ยวเนี่ยนะคะเต็มที่เลยกับทางแบรนด์ของเธอสำหรับแบรนด์ของยูกิแล้วเนี่ยนะคะก็จะมีทีมอาจารย์นักดนตรีนะคะแล้วก็ทีมพี่ๆแดนเซอร์ทั้ง สี่ คนนะคะ รวมทั้งทีมงานของเธอเองด้วยนั่นเองนะคะ ก็ถือได้ว่าได้มีการอัปเดตออกมานะคะ เราก็ได้เห็นกันแฟนๆนะคะก็ต่างมีการติดตามสนับสนุนนะคะ แล้วก็เรียกได้ว่าตารางงานของยูกิเนี่ยเต็มทุกวันเลยนะคะ แล้วก็บางวันเนี่ยนะคะมี สองถึงสาม งานเลย แล้วก็ยูกิเองนะคะเรียกได้ว่าเธอเนี่ยก็คือทำงานเนี่ยมาตั้งแต่เด็กๆจริงๆ ครั้งนี้นะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นการลุยงานของเธอแฟนๆก็ต่างมีการพูดถึงนะคะสนับสนุนนั่นเองยังไงก็อย่าลืมไปรอติดตามนะคะสำหรับผลงานนะคะของยูกิเพ็ญผกานะคะ หรือว่ายูกิไหทองคำกันได้ในครั้งนี้ เราเนี่ยนะคะก็เชื่อได้เลยนะคะว่าน่าจะมีผลงานนะคะ ปล่อยออกมาให้เราเนี่ยได้ติดตามรับชมกันเนี่ยอย่างแน่นอนนะคะ ยังไงก็มารอติดตามกันนะคะสำหรับครั้งนี้ แล้วก็ที่ผ่านมาเองนะคะ เราก็เคยได้เห็นยูกิเนี่ยเธอได้มีการมาอัปเดตนะคะ เกี่ยวกับอาการป่วยของเธอนั่นเองนะคะ เหมือนว่ายูกิเนี่ยด้วยความที่เธอเนี่ยนะคะก็คือออกงานเนี่ยแบบว่าในหลาย ๆ งานนะคะ ในช่วงของตอนที่อยู่กับทางคณะหมอลำเสียงวิหกตอนนั้นเนี่ยก็ถึงขั้นแบบว่าเป็นลมนะคะ แล้วก็ต้องรีบเข้าโรงพยาบาลด่วนเลยนั่นเองนะคะ ก็ถือได้ว่าแฟนๆต่างแสดงความเป็นห่วงกัน แล้วนอกจากนั้นเนี่ยนะคะเราก็ยังได้เห็นเลยนะคะว่าที่ผ่านมาตั้งแต่ยูกินะคะเธอเนี่ยมาทำงานกับทางค่ายไหทองคำนั่นเองนะคะ เหมือนว่าครั้งนี้เนี่ยอาการหลาย ๆ อย่างเธอก็ดีขึ้นนะคะ แต่ว่าก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเสียงแหบบ้างเพราะว่าด้วยความที่ลุยงานเนี่ยนะคะหลายงาน แล้วงานเนี่ยก็คือแบบว่าแน่นจริง ๆ นั่นเองนะคะ ก็ทำให้บางครั้งเนี่ยเสียงแหบเสียงหายบ้างเธอก็เคยได้มีการมาพูดถึง แต่ว่าอย่างล่าสุดนะคะสำหรับวันที่ เจ็ด เมษายนยูกิเองนะคะได้มีการออกมาโพสต์นะคะเป็นในสตอรี่นะคะเหมือนว่าจะมีการพูดถึงว่าเธอเนี่ยมีอาการป่วยอีกแล้วหลังจากที่ทำงานนั่นเอง ก็คือสำหรับอาการป่วยก็แน่นอนเลยนะคะ ว่าไม่มีใครอยากที่จะป่วยนั่นเองนะคะ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเรียกได้ว่าร่างกายมันไม่ไหวจริงๆ เพราะว่าทำงานเนี่ยมาอย่างหนัก แล้วก็ยูกิเองเธอก็ยังเด็กน้อยมากๆเลยนั่นเองนะคะ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยอายุเพียง สิบห้า ปีเท่านั้น แต่ว่าเธอเนี่ยนะคะก็คือทำงานนะคะเหมือนผู้ใหญ่คนนึงเลย แล้วก็เป็นงานที่เธอเนี่ยรักและก็ชื่นชอบนะคะ เธอก็เลยตั้งใจแล้วก็ทำมันเนี่ยออกมาได้อย่างดีนั่นเอง แล้วก็ครั้งนี้นะคะเหมือนว่ายูกินะคะ เธอได้มีการมาโพสต์นะคะในสตอรี่ของเธอนะคะ โดยคำพูดที่เธอเนี่ยได้มีการโพสต์ลงนั่นเองนะคะ ก็มีข้อความนะคะว่าเป็นหวัดอีกแล้วไอหนักจนจะอ้วกประมาณนี้นะคะ ก็เหมือนว่าครั้งนี้เนี่ยเธอเนี่ยนะคะก็มีอาการเป็นหวัดนั่นเองนะคะแล้วก็เรียกได้ว่าไอเนี่ยหนักมากๆเลยนะคะ จนทำให้เธอเนี่ยนะคะมีอาการอยากจะอ้วกนั่นเองสำหรับอาการหวัดนะคะกับอาชีพนักร้องนะคะก็ถือได้ว่าแบบก็คือแบบว่าหลายๆ คนก็ต่างเป็นห่วงนั่นเองนะคะว่าเธอเนี่ยจะหายเร็วๆหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ก็อยากจะให้เธอเนี่ยหายเร็วๆนั่นเองนะคะ แต่ว่าอยากจะบอกเลยว่ายูกิเนี่ยเธอก็มีคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วก็พี่ๆทีมงานเนี่ยนะคะ ที่คอยดูแลอย่างใกล้ชิดนั่นเองนะคะ เราก็เชื่อได้เลยว่าเธอเนี่ยน่าจะอาการเนี่ยดีขึ้นเร็วๆอย่างแน่นอน แล้วก็ครั้งนี้เธอได้มีการออกมาอัปเดตนะคะแล้วก็ได้มีการออกมาโพสต์นั่นเองนะคะ เราก็ได้เห็นกันก็ถือได้ว่าเป็น อีกหนึ่งเรื่องราวนะคะ อีกหนึ่งข้อความที่เธอเนี่ยนะคะได้มีการมาอัปเดตนะคะ ถึงอาการป่วยของเธอ ยังไงนะคะ ก็อย่าลืมแบบว่าไปส่งกำลังใจให้กับยูกิกันเยอะๆ ครั้งนี้ก็ถือได้ว่าเป็นอาการหวัดนั่นเองนะคะ ก็ขอให้เธอหายเร็วๆ และเนี่ยค่ะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่เราได้มีการมาพูดถึงกันสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ